การขุดพบพระบรมสารีริกธาตุครั้งแรกของโลก เมื่อพ.ศ. 2439 มิสเตอร์วิลเลียม แคลกสัน เปเป้ ชาวอังกฤษ มีถิ่นพำนักในประเทศอินเดีย ได้ขุดค้นซากปรักหักพังของสถูปโบราณ ซึ่งจมอยู่ภายใต้เนินดินี่ ตำบลปิราวะ ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอบัตติ อันเป็นที่ตั้งของกรุงกบิลพัสในสมัยพุทธกาล ห่าง 70 กิโลเมตร จากเมืองโครัตบู ติดพรมแดนเนปาล ได้พบดวงไฟประหลาด พวยพุ่งออกจากกองเนินดินสถูปร้างเป็นอัศจรรย์นัก ณ บริเวณใกล้ที่พักอาศัยของตน โดยในครั้งแรกได้ขุดหลุมกว้าง 10 ฟุต และลึก 8 ฟุต จนกระทั่งทะลุถึงถ้ำซึ่งก่อด้วยอิฐ เกิดความมั่นใจว่าเนินดินนี้จะต้องเป็นสถูปในพระพุทธศาสนาอย่างแน่นอน จึงหยุดการขุดไว้ก่อน และได้ขอคำปรึกษาไปยังนักโบราณคดี และเมื่อขุดรื้อสำเร็จ พบพระสถูปโบราณจากตรงกลางยอดลึกลงไปประมาณ 10 ฟุต ได้พบท่อกลมก่อด้วยอิฐ ปากกว้างราว2 คืบ จึงขุดตามท่อกลมนั้นลงไป ได้พบหีบศิลาสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ทำจากหินทราย1หีบ ภายในหีบศิลามีผอบศิลา3ผอบกับหม้อแก้ว1หม้อ เต็มไปด้วยข้าวของเงินทอง เพชรพลอย และเครื่องประดับต่างๆมากมาย ประกอบด้วยเครื่องหมายพระรัตนตรัย ใบไม้ และนก นอกจากนั้นยังมีแผ่นทองคำตรีตาเป็นสัญลักษณ์ต่างๆด้วย แต่สิ่งที่ทำให้มิสเตอร์เปเป้เกิดความตื่นเต้นมากที่สุด ก็คือภายในหีบศิลามีผอบบรรจุอัฐิธาตุประมาณสักฝ่ายมือหนึ่ง และตัวผอบมีข้อความจารึกเป็นอักษรพราหมี น่าจะมีอายุมากกว่า 300 ปีก่อนคริสต์ศักราช นั่นก็คือเป็นอักษรที่จารึกมาแล้วประมาณ 2,198 ปี ก่อนการขุดพบ นักภาษาศาสตร์เชื่อว่า น่าจะเป็นภาษาที่ใช้ในสมัยที่พระพุทธองค์ทรงพระชนอยู่ หรือหลังจากนั้นก็ไม่น่าจะเกินพุทธศตวรรษที่ 2 ถึง 4 โดยมีข้อความว่า อิยะสะลีละนิทะ เนพุทธะสภควะ ตัสสะ สากิยานะ สุกิติ พาตีนังสภคินิ กานะสปุตะ ทาลานะ แปลได้ว่าที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านี้ เป็นของตระกูลศากยราช ผู้มีเกียรติงาม กับพระพาดา พร้อมทั้งพระภคินี พระโอรส และพระชายา สร้างขึ้นอุทิศถวาย จากจารึกและข้อความของนักภาษาศาสตร์ ทำให้มั่นใจได้ว่า พระธาตุที่บรรจุอยู่ภายในพระอบนี้ เป็นพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นหนึ่งใน8ส่วน ที่เจ้าศากยะ ได้รับไปในคราวแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ หลังการถวายพระเพลิงพระบรมศพ ของพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน การขุดพบครั้งนี้ จึงเป็นการค้นพบครั้งประวัติศาสตร์ครั้งแรกของโลก ในระหว่างนั้น พระชินวรวงศ์หรือพระองค์เจ้า กิสพาง ได้ผนวชเป็นพระภิกษุ ได้ออกเดินทางจากศรีลังกาไปยังอินเดีย พร้อมกับคณะสงฆ์ศรีลังกา จนถึงกรุงกบิลพัส ได้ไปเห็นการขุด และพบพระบรมสารีริกธาตุ จึงอยากจะนำมาถวายในหลวงรัชกาลที่ 5 จึงเข้าไปขอนายเปเป้ ฝ่ายนายเปเป้ ได้นำเรื่องนี้ให้ข้าหลวงพิจารณา ในที่สุด ท่านลอร์ดมาร์ควิสเคอร์สัน ผู้ดำรงตำแหน่งอุปราชครองประเทศอินเดีย ซึ่งเคยมาเมืองไทย และมีความคุ้นเคยกับรัชกาลที่ 5 เห็นว่าพระบรมสารีริกธาตุเป็นสมบัติอันล้ำค่าของชาวพุทธ จึงควรมอบสมบัติอันล้ำค่านี้แก่ชาวพุทธ ซึ่งเห็นว่า พระมหากษัตริย์ที่ทรงนับถือศาสนาพุทธสมัยนั้น ก็มีแต่พระเจ้ากรุงสยามเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น รัฐบาลอินเดีย จึงได้แจ้งความประสงค์ที่จะทูลเกล้าถวายพระบรมสารีริกธาตุแด่รัชกาลที่ 5 โดยให้ฝ่ายไทย ส่งผู้แทนเป็นคณะราชทูตไปรับ และขอให้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุแก่ประเทศต่างๆที่นับถือพุทธศาสนาอีกด้วย ในหลวงจึงได้สรรหาบุคคล ที่มีความสามารถในการพูดภาษาอังกฤษได้ดี รู้จักภาษาบาลี และพระพุทธศาสนา เป็นทูตไทยไปรับ ผลการคัดเลือก จึงได้พระยาสุขุมในพินิจ ปั้นสุขุม ซึ่งเป็นข้าหลวงเทศาภิบาล มณฑลนครศรีธรรมราช เป็นมหาปรริญญาและรู้ภาษาอังกฤษเป็นอย่างดี พร้อมด้วยหลวงพินิจ อักษรรวมคณะ 23 ท่าน ไปรับมอบที่เมืองโครัตบู รัฐอุตตรประเทศ เดินทางโดยเรือกลไฟของอังกฤษ เมื่อมาถึง ได้เชิญโกศกระไหลทองคำมารับ นายวิลเลียมโฮย ข้าหลวงอังกฤษเมืองโครัตบู เป็นตัวแทนฝ่ายอินเดีย มอบที่จวนผู้ว่า เมืองโครัตบู หลังจากนั้นคณะทูตไทยก็ได้เดินทางกลับมาขึ้นฝั่งที่เมืองตรัง มีประชาชนจากเมืองตรัง ภูเก็ต ระนอง ตะกั่วป่า พังงา ทราบข่าวการเสด็จมาของพระบรมสารีริกธาตุ ก็พากันแห่แหนมาบูชาเป็นเรือนหมื่น และเดินทางต่อมายังกรุงเทพ มอบให้พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นเรศวรฤทธิ์ เสนาบดีกระทรวงเมือง มาประดิษฐานที่พระสมุทรเจดีย์ปากน้ำ ในระหว่างนั้นในหลวงรัชกาลที่ 5 ทรงพระประชวร จึงโปรดให้พระเจ้าลูกยาเธอ พระเจ้าอัสลางเดชา กรมขุนนครราชสีมา เป็นตัวแทนของพระองค์ ไปบรรจุที่บรมบรรพตภูเขาทอง ในวันอาทิตย์ที่ 23 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2442 และทรงโปรดให้มีพิธีเฉลิมฉลองสมโภชพระบรมสารีริกธาตุเป็นเวลา 7 วัน 7 คืน